If you give people that, they will take themselves out of poverty.
ฮานิบอลเล่หนึ่งในคณะกรรมการบอกว่า ผู้กระทำและเหยื่อต้องพบกันครึ่งทาง ผู้กระทำผิดต้องรับสารภาพ และให้ข้อมูลผู้เสียชีวิต เพื่อแลกกับการได้รับอภัยโทษ ขณะที่เหยื่อต้องยอมไม่เอาผิดหลังจากได้รับทราบความจริง
By apology. South Africa's apartheid-era minister for safety.
การมีบทอภัยโทษเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เอเดรียน โฟกเข้าให้การต่อคณะกรรมการ การให้ข้อมูลและการรับสารภาพของเขา รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกหลายพันคน เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระบวนการสมานฉันท์เกิดขึ้นได้ ในวันที่เขาและเจ้าหน้าที่คนอื่นเข้าให้ข้อมูล ญาติของเหยื่อรวมถึงเอ็มบูโซ ลูกชายของนักเรียกร้องสิทธิคนสำคัญของประเทศซึ่งถูกสังหาร ได้รับโอกาสให้เข้าฟังอย่างใกล้ชิด
Now, in the case of my father, we know who actually killed my father.
เอ็มบูโซบอกว่าตำรวจสามคนรับสารภาพว่าลงมือสังหารพ่อของเขาจริง ทั้งหมดได้รับอภัยโทษหลังรับสารภาพ
Murdering him.
ถึงแม้การให้อภัยโทษจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกความผิดให้กับคนขาว และไม่ให้ความยุติธรรมอย่างเพียงพอกับเหยื่อ แต่เอ็มบูโซบอกว่า ถึงแม้จะเจ็บปวดจากการที่เห็นคนเดินจากไปโดยไม่ต้องรับโทษ แต่สิ่งที่ได้นอกเหนือจากความจริงเกี่ยวกับการตายของพ่อ คือการที่ประเทศของเขาหลุดพ้นจากความรุนแรงและสงครามกลางเมือง